สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตล่าสุดธีร์ ภูมิธนะวัชร์เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงหนุ่มที่สู้ชีวิตมากๆเลยล่ะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มธีร์ ภูมิธนะวัชร์บุญลือประดิษฐ์เพราะเคยป่วยและไม่มีเงินรักษาจนเกือบไม่รอดมาแล้วโดยก่อนหน้านี้เคยป่วยเป็นวัณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลืองทำให้ร่างกายซูบผอมลงและกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมา สี่ถึงห้า เดือนซึ่งหลังจากเจอวิกฤตการเงินธีร์ก็ได้ออกมาขอความช่วยเหลือในขณะที่เพื่อนคนบันเทิงอย่างเอมี่อมรวันก็ช่วยกระจายข่าวจนธีร์ได้รับความช่วยเหลือและได้รับเงินบริจาคมากกว่า แปด ล้านบาทซึ่งหลังจากที่ได้รับเงินบริจาคธีร์ก็ได้เอาไปรักษาตัวจนตอนนี้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วล่ะครับแถมยังกลับมารับงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วด้วยงานนี้ก็ทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยล่ะครับเพราะยังคงรับงานแสดงอยู่เหมือนเดิมแถมตอนนี้ก็ได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ให้เป็นโปรดิวเซอร์ซีรีส์ด้วยโดยก่อนหน้านี้ธีร์ก็ได้เผยว่ารับหน้าที่โปรดิวเซอร์ซีรีส์อยู่สามเรื่องด้วยกันเรื่องแรกคือ Fighting Love มีนักแสดงนำคือจิมมี่เดอะเฟสและนางเอกสาวมะนาวสอนศิลป์อีกทั้งยังมีนักแสดงสมทบอย่างสมจิตจงจอหอที่มาร่วมสร้างสีสันด้วยซีรีส์วายอีกเรื่องที่กำลังถ่ายทำผมเล่นเป็นหมอแล้วเรื่องที่สามคือใกล้เปิดตัวอีกเรื่องชื่อว่าสามสองหนึ่งเรื่องลึกลับซับซ้อนโดยทั้งสามเรื่องนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์หมดเลยเรียกได้ว่าหลังจากที่แข็งแรงดีก็เริ่มกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ก็เดินหน้าเต็มที่ทั้งงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลังเลยล่ะครับอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มธีร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ